เทพีแห่งทะเลสาบ เช้าวันที่สี่อากาศหนาวกว่าปกติ ในที่สุดเสียงร้องเพลงของบรรดานกโกลฟิน นกกางเขน นกแบล็คเบิร์ด นกไนติงเกล ก็กลบเสียงร้องของจิ้งหรีดได้เงียบลงได้ นอตขึ้นขี่ม้าหลังจากกินผลไม้เข้าไปบ้าง เขาไม่ได้พกผลไม้ทั้งหมดไว้กับตัว ข้อมูลที่โนมบอกมานั้นทำให้เขากังวลจริงๆ คำพูดนั้นกล่าวว่าต้นโคลเวอร์ขึ้นในป่าไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นทั่วทั้งป่ามหัศจรรย์ก็ยังไม่เคยมีต้นโคลเวอร์งอกขึ้นมาเลยแม้แต่ต้นเดียว และโนมก็รู้จริงในสิ่งที่โนมพูด อย่างไรก็ตาม บางทีโนมอาจจะหลอกเขาก็ได้ เขารู้ว่าเขาไม่อาจเชื่อ ไม่แน่ใจว่าโนมพูดความจริง แม้ความคิดเช่นนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆกับเขาเลย แต่มันก็ทำให้เขาสบายใจขึ้น เขาตัดสินใจใช้เวลาทั้งนั้นหาผู้ที่สามารถบอกเขาได้ว่าข้อมูลที่โนมให้เขามานั้นไม่ถูกต้อง ซึ่งนั่นจะทำให้โชคกลับมาอยู่ในมือของเขาอีกครั้ง หลังจากที่ขี่ม้ามากว่าห้าชั่วโมง อัศวินนอตก็เห็นทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่ลิบๆท่ามกลางป่าที่รกชัก ด้วยความกระหายน้ำ คาดว่าม้าของเขาจะกระหายน้ำเต้นชุดด้วยเช่นกัน เขาจึงตัดสินใจไปที่ทะเลสาบนั่น ทะเลสาบแห่งนั้นสวยงามยิ่งนัก มีดอกบัวสีเหลืองและขาวดาษดื่นไปหมด เขาดื่มน้ำเล็กน้อย และนั่งลงริมฝั่งชายทะเลสาบ ขณะที่ม้าของเขาดื่มน้ำอย่างกระหาย ทันใดนั้นเกิดเสียงดังขึ้น จากข้างหลังทำให้เขาสะดุ้งตกใจ เจ้าเป็นใคร มันเป็นเสียงของผู้หญิง เสียงอ่อนหวาน แต่ในขณะเดียวกันก็ทุ้มลง บอบบาง แต่ว่าหนักแน่น เชิญชวนและก็ท้าทายนางคือเทพีแห่งทะเลสาบ กลางท้องน้ำในเวิ้งทะเลสาบมีหญิงสาวที่มีร่างเป็นน้ำ งามไร้ที่ติ อย่างที่ไม่เคยมีใครพบมาก่อนผุดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ นอตเคยได้ยินคนพูดถึงนางมาก่อน เขาคิดได้ทันทีว่าอาจจะไม่ได้ข้อมูลสำคัญกับภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเขาจากนางผู้นี้เลยก็เป็นได้ ข้าคือน็อต อัศวินเสื้อคลุมดำ เจ้ากับม้าดำของเจ้ามาทำอะไรกันที่ริมทะเลสาบของข้าหรือ พวกเจ้าได้ดื่มน้ำนี่ไปแล้ว ตอนนี้พวกเจ้ายังต้องการอะไรอีก พวกเจ้ากำลังทำให้ดอกบัวของข้าตื่น และเวลานี้ก็เป็นเวลาของการนอนของเขา ดอกบัวของข้านอนตอนกลางวันและร้องเพลงตอนกลางคืน หากพวกเจ้าทำให้พวกมันตื่น คืนนี้มันจะไม่ร้องเพลง เสียงเพลงนั่นจะทำให้น้ำในทะเลสาบระเหยไปตอนกลางคืน หากพวกดอกบัวไม่ร้องเพลง น้ำในทะเลสาบก็จะไม่ระเหยออกไป และถ้าน้ำไม่ระเหยออกไป น้ำก็จะท่วมล้นฝั่ง และถ้าน้ำท่วมล้นฝั่ง ดอกไม้และต้นไม้ต่างๆก็จะจมตาย เงียบซะ เงียบ แล้วจงไปซะ และอย่าทำให้ดอกบัวของข้าตื่น หยุดหยุด นอตรีบขัดขึ้นแบบพัลวัน เจ้าไม่ต้องมาเล่าเรื่องชีวิตของเจ้าให้ข้าฟังหรอกนะ ข้าไม่สนใจกับปัญหาของเจ้าเลย ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ข้าเพียงอยากถามเจ้าสักข้อหนึ่ง เจ้าผู้เป็นเทพีแห่งทะเลสาบ เจ้าส่งน้ำในป่ามหัศจรรย์ทั่วทั้งป่า เจ้าให้น้ำหล่อเลี้ยงแก่ทุกซอกทุกมุมในป่า ข้า ต้องการที่จะรู้ บอกข้าทีว่าต้นโคลเวอร์นั้นขึ้นอยู่ที่ใดในป่า เทพีหัวเราะออกมาเป็นเสียงหัวเราะเยาะที่ไม่ได้อำพราง แม้จะพยายามสำรวมแล้วก็ตาม แต่นางก็หัวเราะด้วยเสียงที่อันดัง เสียงหัวเราะแหลมเจือด้วยความขึงขัง เพราะเมื่อหยุดหัวเราะนางก็มีท่าทีที่จริงจังขึ้นมาและยืนยันว่า ในป่าแห่งเนี้ยต้นโคลเวอร์ไม่ได้ขึ้นหรอก เจ้าไม่เห็นหรอกหรือว่าน้ำที่ข้ากระจายไปจากสิ่ง ไปจากที่ที่เนี่ยส่งไปถึงทุกแห่งโดยวิธีการซึมผ่านดิน น้ำไม่ได้ออกจากข้าไปทางลำธารหรือแม่น้ำด้วยลำแข้ง แต่มันแทรกซึมออกไปทางก้นทะเลสาบ ถึงทุกซอกทุกมุมของป่ามหัศจรรย์ ต้นโคลเวอร์นั้นต้องการน้ำมากๆ ต้องมีสายน้ำที่หล่อเลี้ยงมันอยู่ตลอดเวลา เจ้าไม่มีวันพบต้นโคลเวอร์ในป่านี้ได้หรอก เทพีแห่งทะเลสาบ ผุดดำหายไปในน้ำอีกครั้ง น่าอัศจรรย์ใจเหลือเกิน ละอองน้ำที่รวมตัวกันเป็นร่างของนาง ตกลงสู่ผิวน้ำเหมือนกับสายฝน เป็นพันๆหยด น็อตแทบจะไม่ได้สนใจกับภาพอันงดงามตระการตาที่เพิ่งจะเกิดขึ้น เขารู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการฟังคำพูดซ้ำๆ เหมือนเดิมๆ เขาเริ่มจะเชื่อว่าบางทีเขาจะไม่มีวันมีโชคมาเยือนก็เป็นได้ สิ่งนี้ทำให้เขาเกิดความกลัวขึ้นมากว่าที่เขาจะรู้สึกเมื่อวันก่อน หลังจากที่ได้พูดคุยกับโนมข้าต้องการใครสักคนที่จะบอกข้าว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ข้าต้องการคนที่จะบอกข้าว่ามีโชคอยู่ที่นี่ บอกว่าต้นโคลเวอร์วิเศษงอกขึ้นในป่ามหัศจรรย์ เขาพูดกับตัวเองในใจ เขาเริ่มเกลียดโชค โชคทั้งหลายเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เป็นสิ่งที่น่าปรารถนา แต่สิ่งที่น่าปรารถนาที่สุดนั้น และเป็นสิ่งที่ได้มายากที่สุดในโลกด้วยเช่นกัน เขา ทานทนต่อความรู้สึกนี้ไม่ได้ การรอคอยโชคทำให้เขารู้สึกหดหู่แต่ก็เป็นทางเดียวที่ทำได้ เพราะว่าเขามีทางเลือก เมื่อเป็นดังนี้ นอตจึงควบม้าไปในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของวันและท่องไปในป่ามหัศจรรย์อย่างไร้จุดหมาย พร้อมกับหวังว่าจะมีโชคที่จะเจอต้นโคลเวอร์วิเศษสีใบในตลอดข้างทาง วันนี้อัศวินซิดนอนตื่นสายกว่าวันก่อนเล็กน้อย เขาปรับหน้าดินเสร็จก่อนฟ้าจะมืด ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจมานอนหนึ่งชั่วโมงขณะที่กินแอปเปิล ซึ่งเขาก็แบ่งให้ม้าสีขาวของเขาได้ทานด้วย เขาคิดว่าในวันนี้เขาจะทำอะไรดี ข้ามีดินแล้ว เขาพูดกับตัวเอง ตอนนี้ข้าก็รู้ว่าต้นไม้นั้นต้องการน้ำมากแค่ไหน โอกาสที่ข้าจะเลือกสถานที่ได้ถูกต้องนั้นมีน้อยมาก แต่ข้ารู้ แต่หากในที่สุดแล้วมันเป็นที่ที่ต้นโคลเวอร์ยังงอกขึ้นมา ถ้าเช่นนั้นข้าต้องการจัดการให้ดินได้รับน้ำในปริมาณที่จำเป็น เขาไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอัศวินหรือใคร ก็ตามต่างรู้ดีว่าเทพีแห่งทะเลสาบนั้นเป็นผู้เดียวในบรรดาสรรพสิ่งทั้งหมดในป่ามหัศจรรย์ที่มีน้ำ เขาตามหานางได้ยากสักหน่อย เขาต้องถามตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างและถามสัตว์ช่างพูดหลายตัว ซึ่งเขาพบตามทาง เขาไปถึงทะเลสาบหลังจากที่นอตออกไป จากนั้นได้เพียงไม่กี่วินาที เขาค่อยๆเดินเข้าไปอย่างช้าๆ แทบไม่ทำให้เกิดเสียง แม้ว่าเขาจะเหยียบเปลือกถั่ววอลนัทจนเกิดเสียงกรอบแกรบโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ทันใดนั้น เทพีแห่งทะเลสาบก็ปรากฏตัวออกมาด้วยท่าทางน่าเกรงขาม เจ้ากับม้าขาวเจ้ามาทำอะไรกันที่ริมทะเลสาบของข้า และเจ้าต้องการอะไร พวกเจ้ากำลังทำให้ดอกบัวของข้าตื่น และเวลานี้ก็เป็นเวลานอนของพวกมัน ดอกบัวของข้านอนตอนกลางวัน และร้องเพลงตอนกลางคืน หากพวกเจ้าทำให้มันตื่น คืนนี้มันจะไม่ร้องเพลง และเสียงเพลงนั่นจะทำให้น้ำในทะเลสาบระเหยไปในตอนกลางคืน หากพวกดอกบัวไม่ร้องเพลง น้ำในทะเลสาบก็จะไม่ระเหยไป และถ้าน้ำไม่ระเหยไป มันก็จะท่วมล้นฝั่ง และถ้ามันท่วมล้นฝั่ง ดอกไม้และต้นไม้ต่างๆก็จะจมน้ำหายตายไป เงียบซะ เงียบ และจงไปซะ อย่าทำให้ดอกบัวของข้าตื่น ซิดอึ้งเลย ไม่เพียงเพราะความงดงามของภาพที่เพิ่งจะได้เห็นเท่านั้น แต่เพราะว่าปัญหาที่เทพีทะเลสาบแจงมาด้วย ซิดต้องการน้ำมาหล่อเลี้ยงบริเวณที่เขาได้เลือกไว้ แต่ไม่ต้องสงสัยอะไรเลย เขาจะทำให้ดอกบัวเหล่านี้ตื่นแน่ๆ หากเขาเอากระบวยมาตักน้ำอยู่ทั้งวัน เมื่อเป็นเช่นนี้ เรื่องที่จะดูยากขึ้น ไม่มีที่ใดที่จะมีน้ำอีกในป่ามหัศจรรย์แห่งนี้ ถ้าเช่นนั้นจะทำอย่างไรดี ซิดเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว และเมื่อเหตุนี้มาผสมผสานกับความสวยงามความเศร้าและความตื่นเต้น กังวลของเทพีแห่งทะเลสาบ เขาจึงตัดสินใจ และสนใจปัญหาและพยายามหาหนทางที่จะช่วยนาง บอกข้าหน่อยเสียเถิดท่าน ทำไมจึงไม่มีน้ำไหลจากทะเลสาบ ทะเลสาบทุกแห่งจะมีน้ำไหลออก ทะเลสาบทุกแห่งจะมีจุดกำเนิดของลำธารหรือแม่น้ำ ข้าข้า เป็นครั้งแรกที่เทพีแห่งทะเลสาบกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่แฝงอย่างอื่นเจือปน เป็นเสียงที่เศร้า มีความเจ็บปวดอยู่ในตัวนาง เพราะทะเลสาบของข้า นางพูดต่อ ไม่มีความต่อเนื่อง ไม่มีแม่น้ำสายใดที่ไหลออกจากตัวข้าเลย ในตัวข้ามีแต่น้ำตกลงมานะสิ ข้าได้แต่รับน้ำ และไม่มีลำธารใดๆออกมาจากอ้อมอกของข้าเลย ด้วยเหตุนี้ข้าจึงมีชีวิตอยู่แค่คอยดูให้ดอกบัวนอนหลับ จะได้ร้องเพลงได้ในตอนกลางคืน ตอนกลางวันข้าก็ไม่ได้นอนเพื่อจะเฝ้าให้ดอกบัวนอน และในตอนกลางคืนเสียงร้องของมันก็ทำให้ข้านอนไม่หลับ ข้าอยู่แบบเป็นทาสของน้ำและตัวของข้าเอง ได้โปรดเถิดจงไปเสียและอย่าทำให้ดอกบัวของข้าตื่นเลยนะ ซิดตระหนักได้ว่าสิ่งที่ทะเลสาบมีมา มีมากล้นเหลือเกิน เป็นสิ่งที่เขาขาดพอดีนั่นคือน้ำ ข้าช่วยท่านได้นะ ซิดเสนอ ช่วยบอกข้าอย่างหนึ่งเถิด ท่านรู้หรือไม่ว่าต้นโคลเวอร์ต้องการน้ำมากน้อยเท่าใด เทพีแห่งทะเลสาบตอบว่า ต้องการน้ำชุ่มเลยล่ะ ต้นโคลเวอร์ต้องการน้ำใส น้ำจากลำธาร น้ำที่ต้นโคลเวอร์จะขึ้นได้ต้องอยู่ในสภาพชุ่มชื้นตลอดเวลานะ ถ้าเช่นนั้น ถ้าเช่นนั้น ข้าช่วยท่านได้ และท่านก็ช่วยข้าได้ อย่าตะโกนอย่างนั้นสิ เจ้าทำให้ดอกบัวข้าตื่นดอกหนึ่งแล้ว บอกข้าซิว่าทำอย่างไร หากท่านอนุญาต ข้าจะขุดร่องดินตรงชายฝั่งของท่านให้เกิดเป็นลำธารออกมาจากท่าน ดังนี้แล้ว ข้าก็จะสามารถทำให้น้ำไม่ขังในอกของท่าน ข้าจะไม่ทำให้เสียงดังเลย ข้าเพียงแค่ขุดให้เป็นร่อง แล้วนำน้ำก็จะไหลออกมาจากทะเลสาบของท่าน เช่นนี้ท่านก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องดอกบัวอีกเลยนะ ท่านจะได้นอนตลอดเวลาที่ท่านต้องการ เทพีแห่งทะเลสาบนิ่งคิด จากนั้นนางก็ตกลงยินยอม โอเค ตกลงแต่ห้ามทำเสียงดังนะจ๊ะ ทันใดนั้นเทพีแห่งทะเลสาบก็หายตัวไป อย่างกับความมหัศจรรย์ในใจ ตราตรึงอยู่ในใจของซิด ซิดไม่รอช้า เขานำดาบมาใช้เป็นคันไถผูกไว้กับบั้นท้ายของม้า เขาขี่ม้ากลับไปที่พื้นดินที่เลือกไว้ ในขณะที่ม้าไปนั้น ดาบก็ครูดให้เกิดเป็นร่องน้ำตามมาเต็ม และปล่อยภาระอันหนักหน่วงให้ทะเลสาบหายไป น้ำไหลมาถึงกับพื้นดินใหม่สดและอุดมสมบูรณ์ ซิดทำความสำเร็จ เขาได้ขุดทางไหลของน้ำ และสร้างเป็นลำธารน้ำใสที่ไม่เคยมีมาก่อนในป่ามหัศจรรย์ เขาล้มตัวลงนอนข้างๆพื้นที่เขาสร้าง คิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และระลึกถึงคำที่อาจารย์พูดกับเขาอยู่เสมอๆ ชีวิตจะคืนให้เจ้าในสิ่งที่เจ้าเป็นผู้ให้ บ่อยครั้งที่ปัญหาของผู้อื่น ครึ่งหนึ่งของทางแก้ปัญหาของเจ้า หากเจ้าแบ่งปัน เจ้าก็จะได้มากขึ้นเสมอ นี่แหละคือสิ่งที่ได้เกิดขึ้น เขาเกือบจะตัดใจเรื่องน้ำไปแล้ว แต่เมื่อเขาเริ่มเข้าใจในปัญหาของเทพี เขาก็กลับตระหนักว่าทั้งสองต้องการสิ่งเดียวกัน ต้องการกระทำเพียงอย่างเดียวกัน และทั้งสองก็จะได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย สิ่งที่น่าแปลกก็คือซิดรู้สึกว่าเขากังวลน้อยลงทุกๆที ที่แห่งนั้นจะใช่หรือไม่ใช่ที่ที่ต้นโคลเวอร์วิเศษจะงอกขึ้นมา บางทีเขาน่าจะรู้สึกโง่อยู่บ้างที่ทำงานมากขนาดนี้ในบริเวณที่มีความเป็นไปได้ว่าต้นโคลเวอร์จะไม่งอกขึ้นเลย แต่เขากลับไม่รู้สึกเช่นนั้นเลย การที่เขาแน่ใจว่าได้ทำสิ่งที่มี สิ่งที่ดีและก็ที่ควรทำสามารถลบล้างกับความสำคัญ ของประเด็นที่ว่าเขามีโชคหรือไม่มีในการเลือกสถานที่นี้ เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะว่าเขาไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ บางทีอาจจะเป็นเพราะการรดน้ำเป็นสิ่งที่ต้องทำ ต่อจากการไถดินและใส่ปุ๋ย เขาทำในสิ่งที่ต้องทำเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเขารู้มีโอกาสน้อยมากที่บริเวณที่เขาเลือกจะปรับหน้าดินและหาน้ำมาหล่อเลี้ยง จะเป็นที่ต้นโคลเวอร์วิเศษสีใบจะงอกขึ้นมา แต่เขาก็ได้รู้สาเหตุสองประการแล้วว่าทำไมต้นโคลเวอร์จึงไม่เคยขึ้นในป่านี้เลย และวันรุ่งขึ้นเขาก็จะรู้มากขึ้น เขามั่นใจเช่นนั้น ซิดนอนเอาศีรษะหนุนกับพื้น พยายามจะหลับ เขามองดูแปลงดินที่อุดมสมบูรณ์ที่มีน้ำจากลำธารมาหล่อเลี้ยงด้วยความหวังว่าเป็นอีกคืนหนึ่งที่เขาจินตนาการว่าต้นโคลเวอร์จะงอกและโตขึ้นคืนนี้ ภาพของต้นโคลเวอร์ในใจปรากฏอย่างชัดเจนและดูเป็นความจริงยิ่งกว่าคืนก่อนๆ สิ่งนั้นทำให้เขามีความสุข และความมืดก็แผ่เข้าปกคลุม เหลือเวลาเพียงแค่อีกสามคืนเท่านั้น กฎแห่งความโชคดีข้อที่สี่ การเตรียมสภาวะที่เหมาะสมสำหรับโชคดีไม่ได้หมายความว่าให้หาผลประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว การสร้างสภาวะที่เหมาะสมเพื่อให้คนอื่นได้รับประโยชน์ด้วยจะนำโชคดี ที่วิเศษที่สุดมาให้คุณ